โรงเรียนวัดแหลมหว้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ตั้งอยู่ในที่ดินของวัดแหลมหว้า หมู่ที่ เก้า ตำบลเสือโฮก อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท วัดแหลมหว้าได้อนุญาตให้ใช้ที่ดินเพื่อประโยชน์ในการศึกษา จำนวน เก้า ไร่ สาม งาน เปิดสอนในระดับอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของนายเกียรติศักดิ์แสนศรีอ่อน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสาม คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งมั่นส่งเสริมคุณธรรม เสริมสร้างความรู้ นำสู่สุขภาพดี ด้วยวิถีเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดแหลมหว้าได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักปรัชญานำทางในการพัฒนาการศึกษาของผู้เรียน ส่งผลให้ได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนได้มีการพัฒนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนตระหนักถึงความสำคัญและนำองค์ความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ด้านที่หนึ่งบุคลากร องค์ประกอบที่หนึ่งผู้บริหาร
สวัสดีครับ ผมนายเกียรติศักดิ์แสนศรีอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแหลมหว้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ในการขับเคลื่อนนโยบายตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดแหลมหว้า ได้มุ่งเน้นการปลูกฝังอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงให้กับคุณครูและนักเรียน ยึดหลักการการศึกษามุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ผู้คุณธรรมมีทักษะชีวิต โดยนำรูปแบบแหลมหว้าโมเดลมาขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อให้เป็นไปตามบริบทของโรงเรียน ตามวิสัยทัศน์ภารกิจอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของโรงเรียน ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ ในการจัดการเรียนการสอน เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน มุ่งสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สี่ด้านได้แก่ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดีตามแนวพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบ ผ่านการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตให้กับผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและลงมือปฏิบัติจริง จึงเกิดความรู้ความสามารถความชำนาญ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพในอนาคต
ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการมีวิสัยทัศน์ด้านการบริหารจัดการมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวคิดในการบริหารสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทภูมิสังคมผู้เรียนและท้องถิ่น เป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาทำให้หน่วยงานภายนอกเห็นคุณค่ายอมรับและให้ความร่วมมือในการขยายผลขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการต่อยอดนวัตกรรมโดยบูรณาการศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์จนเป็นผลงานที่มีคุณภาพ เผยแพร่นวัตกรรมการบริหารจัดการและการพัฒนาหลักสูตรผ่านวิธีการที่หลากหลาย องค์ประกอบที่สองครูบุคลากร
สวัสดีค่ะดิฉัน นางวันเพ็ญมาทับ ครูโรงเรียนวัดแหลมหว้า ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การพัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักคิด หลักปฏิบัติ มาบูรณาการสู่การเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระ มุ่งให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เข้าใจ ฝึกฝน เห็นคุณค่าของการอยู่อย่างพอเพียง อีกทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพกับเพื่อนครู เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพผู้เรียน ทำให้ครูมีนวัตกรรม รูปแบบ วิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาสามศาสตร์ ตัวอย่างเช่น ฐานการเรียนรู้เพียงเราพอเพียง ซึ่งดิฉันเป็นครูแกนนำ ได้มีการจัดทำนวัตกรรม หนังสือเล่มเล็ก ปลูกฝังนิสัยรักการออม และคุณครูสุภาพิษเมืองพรมได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ วิสโมเดล เป็นต้น รวมทั้งได้มีการเผยแพร่การถอดบทเรียน ฐานการเรียนรู้ สู่ชุมชน สถานศึกษาเครือข่าย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ
องค์ประกอบที่ สาม นักเรียน โรงเรียนวัดแหลมหว้ามีนักเรียนแกนนำจำนวน สามสิบแปด คน และนักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติศาสตร์การพัฒนา สาม ศาสตร์ และ สี่ พระบรมราโชบายได้อย่างถูกต้อง นักเรียนได้เรียนจากการฝึกปฏิบัติจริงที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และครบทุกระดับชั้น นักเรียนสามารถถอดบทเรียนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้อง สามารถปรับตัวพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีรพร ชมกูล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนวัดแหลมหว้าค่ะ เป็นนักเรียนแกนนำในฐานการเรียนรู้ จังหวะทักษะชีวิตค่ะ หนูได้เรียนรู้เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเป็นจังหวะ มีทักษะการควบคุมร่างกายในทิศทางที่ต้องการ รู้วิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้อง ระหว่างที่หนูฝึกนั้น หนูได้ฝึกความอดทน ความพยายาม ตรงต่อเวลา และขยันหมั่นเพียรค่ะ ใช้เวลาในการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม ออกเป็นประจำ ไม่หักโหมจนเกินไป เพราะร่างกายของมนุษย์ทุกคนต้องออกกำลังกายเพื่อรักษาสมดุลเอาไว้ ทั้งมวลกล้ามเนื้อ ไขมัน และเซลล์ต่างๆของร่างกาย ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ทำให้หนูมีการวางแผนในการทำกิจกรรมอย่างเหมาะสม ทำอย่างระมัดระวัง ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพที่ดีค่ะ เวลาออกไปฝึกนอกฐานการเรียนรู้ ต้องรักษาความสะอาด ประหยัดพลังงาน อีกทั้งหนูยังได้เรียนรู้ท่าทางจากสื่อออนไลน์ เช่น ยูทูบ และจากครูแกนนำ ได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ทำตามลำดับขั้นตอน และความเพียรสืบสานการละเล่น ออกกำลังกายในที่โล่ง ทำให้หนูมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
องค์ประกอบที่ สี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เห็นคุณค่าศรัทธาและมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา วางแผนการดำเนินงานจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีให้คำปรึกษาสนับสนุนในเรื่องวัสดุอุปกรณ์ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมและการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษา
การน้อมนำหลักปรัชญาของ เศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ศึกษานั้นทำให้นักเรียนที่เป็นลูกหลานของเราได้เรียนรู้และได้รับโอกาสนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ผม รู้สึกมีภูมิใจ และซาบซึ้งที่ได้มีส่วนร่วมและร่วมสืบสานในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ของโรงเรียนกระผมได้มีโอกาสเป็นวิทยากรให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องการปลูกผักปลอดสารพิษโดยใช้ ส่วนผสมที่มีอยู่ และเป็นมิตร กับสิ่งแวดล้อม มาใช้แทนยาฆ่าแมลง
ด้านที่สอง การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ สองจุดหนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดแหลมหว้ามีการปรับปรุงดูแลรักษาอาคารสถานที่และจัดสภาพแวดล้อมให้มีความสะอาดร่มรื่นสวยงามปลอดภัยและเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีศูนย์รวมข้อมูลมีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา มีอาคารสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของชุมชนและหน่วยงานอื่นสามารถใช้ประโยชน์ได้ องค์ประกอบที่ สองจุดสอง แหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนวัดแหลมหว้ามีแหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมด เจ็ด ฐานดังนี้ ฐานการเรียนรู้วิชาการ สอง ฐาน หนึ่ง ฐานการเรียนรู้นิทานสร้างสุข เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะให้นักเรียนรู้จักการเลือกนิทานการอ่านการฟังและการการพูดสื่อสารสามารถเขียนเรื่องเล่าจากเรื่องที่อ่านได้ สอง ฐานการเรียนรู้สนุกคิดพิชิตจำนวน เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะให้นักเรียนรู้จักการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนและการเรียงลำดับจำนวนมากที่สุดและน้อยที่สุด ฐานการเรียนรู้ทักษะชีวิตสองฐาน หนึ่ง ฐานการเรียนรู้เพียงเราพอเพียง เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะให้นักเรียนรู้จักการออมเงินเพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการออมเงินสร้างวินัยทางด้านการใช้เงินให้กับตนเอง สอง ฐานการเรียนรู้จังหวะทักษะชีวิต เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกให้นักเรียนมีทักษะการออกกำลังกายการจัดระเบียบร่างกาย พัฒนาส่งเสริมบุคลิกภาพปลูกฝังให้มีทัศนคติที่ดีต่อการออกกำลังกาย ฐานการเรียนรู้ทักษะอาชีพสามฐาน หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ผักสวนครัวตัวจิ๋ว เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะให้นักเรียนมีทักษะในชีวิตจริงในการปลูกผักปลอดสารพิษ การปลูกผักที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมีทำให้ผู้บริโภคปลอดภัยและสามารถนำผักสวนครัวที่ได้มาแปรรูปเป็นอาหารรับประทาน สอง ฐานการเรียนรู้รากินได้ เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะให้นักเรียนมีทักษะชีวิตในการเพาะเห็ดเพื่อประกอบอาหารและเพื่อจำหน่าย สามารถทำเป็นอาชีพได้ทั้งอาชีพเสริมและอาชีพหลัก ให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดการดูแลและการเก็บตลอดจนนำเห็ดไปแปรรูปเป็นอาหารได้ สาม ฐานการเรียนรู้ปั้นดินให้เป็นดาว เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะให้นักเรียนรู้จักวิธีผสมดินการปั้นดินเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่นรู้จักการแบ่งปันมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความสามัคคี ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์อันดีกับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนวัดแหลมหว้าสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทางการศึกษา การจัดทำบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู กับสถานศึกษาเครือข่ายในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สารวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้ในการดำเนินการขับเคลื่อนงานต่างๆและมีการแต่งตั้งคณะทำงานให้ความรู้ เป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาสถานศึกษาอื่นให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้ องค์ประกอบที่ สามจุดสอง ความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานภายนอกภาครัฐภาคเอกชนและชุมชน โรงเรียนวัดแหลมหว้ามีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนและหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ได้ส่งเสริมสนับสนุนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียงเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา จนสามารถพัฒนาโรงเรียนวัดแหลมหว้าให้เป็นแหล่งศึกษาดูงานของหน่วยงานภายในและภายนอก ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลในระดับต่างๆดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโรงเรียนที่มีการนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกียรติศักดิ์แสนศรีอ่อนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแหลมหว้าได้รับรางวัลพระพฤหัสบดีประเภทบุคคลกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษาระดับจังหวัดโครงการรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวกชกรเอี่ยมละออได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตโครงการบูรณาการยกระดับคุณภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและเสริมสร้างทักษะชีวิต นางวราพรบุญรงค์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครูดีในดวงใจครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูสายงานการสอนระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และยังคงมุ่งมั่นพัฒนานโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติให้เกิดผลในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนโดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม